เรามีประชุม
อืม
ก็มีเบรกมี breakfast มีอะไรมีมีอะไรต่ออะไรเหมือนกับที่เราประชุมธรรมดาปกติเสร็จพอบ่ายพอเสร็จจากประชุมแล้วหมอก็จะนำเราอะ
อือๆ ๆ ๆ ๆครับๆ ครับ อืม
ทีมงานของหมออาจจะมีหมอวิทยากรและอาจจะมีทีมงานแล้วก็นำพวกเราเนี่ย เดินแจกเกลือเพื่อป้องกันโรคสมองเสื่อมโรคไอโอดีนนี่มันคือการขาดสารไอโอดีนนี่มันจะป้องกันพวก่
อือ ๆ ๆ ใชๆ ๆ ถูกต้อง
โรคสมองเสื่อมโรคอัลไซเมอร์เด็กก็อาจจะเป็นโรคเอ๋อคนท้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะประชาสัมพันธ์
อืม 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 ๆ ๆ ครับผม
อันนี้ก็คือหน้าที่ของเราในโครงการโครงการนี้ในหนึ่งในในที่เขาให้เราทำแผนมาเนี่ย
อืมๆ อืม อืม จ้ะอา ๆ ๆ ครับ
ก็คือในวันนั้นแต่วันน่ะยังไม่ทราบ เพราะว่าหนึ่งเราอยู่ระหว่างรอเกลือ เราต้องมีของก่อน
อืมอืมๆ
พอมีของเสร็จแล้วก็ก็ต้องให้จุ๋มไปประสานกับทางหมอว่าหมอจะสะดวกวันไหนเราถึงจะ
วิทยากร ท่านใดว่าง
อืม
กำหนดวันแล้วก็บอกคุณถาวรได้ว่าเราจะจัดวันไหน
ได้ๆ ๆได้ ๆ ๆยินดี
โอเค
ยินดี ยินดี
นั่นแหละค่ะ
แล้ว
ยินดีเลย
สถานการณ์นี้ค่ะ
แล้วอีกข้อหนึ่งคือเกลือนี่ประมาณสักไม่ต่ำกว่า
อืม
ห้าร้อยโลไม่มีที่เก็บ
อืม
ขอยืมโกดัง
ห้าร้อยโลไม่เยอะ
คือถ้าวันที่เกลือมาส่งเนี้ยอาจจะต้องไปส่งในที่
ไปเรือนะ
ๆได้ๆ
จัดงานเราก่อนใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องโยกย้ายกันเยอะไงคะก็มันนั่น
ๆๆๆได้เราเราจะได้ไม่เกิดถูกต้องได้ๆ
เพราะเพราะว่า
ตรงนั้นไว้
ๆ ได้
คืออย่างน้อยๆพูดตรง
อาจจะให้ส่ง
ได้
ๆต้องมีกำลังในการยกด้วย
ได้ ได้ๆ ๆ ๆ ๆยินดียินดี
ทีนี้เราไม่มี เราไม่มีคนยก
ยินดีครับยินดี
เออ
ก็ ก็
อาจจะดูวันที่มาส่งใกล้ๆกับวันที่เราจัดงานจะได้ไม่เกะกะนานมาก
ไม่ไม่ไม่ไปกอง
ก็คือพูดง่าย
อ่า
ๆ ก็ให้ความสะดวกทุกอย่างเลย
ไม่ไม่ให้กองไว้นาน อ่าฮะ
ผมก็ยินดีทุกอย่าง คือคือทำยังไงให้
ใช่ค่ะ
ให้เราร่วมมือกัน แล้วก็อยู่ในชุมชน
ใช่ค่ะ
แล้วให้คนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยมีความสุขว่า
ใช่
เออ
ให้งานเราราบรื่น
เนี่ย ใช่ ๆ ๆคือที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ๆ มาเนี่ย เราเรา
อ่าฮะ
เรา เราไม่รู้อะว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถามว่าที่เราจะเริ่มต้นใหม่ เราอยากให้มัน
ใช่
มันเดินหน้าไปด้วยดีอะ
อ่าใช่มีอะไรพูดกันถามกันอือฮึ
ก็คือที่ทำเนี่ยผมเห็นดีด้วย ก็เห็น เห็นดี เห็นดี เห็นดีด้วย
ค่ะ
ก็
ได้ค่ะ
สนับสนุนทุกอย่าง ก็ขอให้ล่วงหน้าสักวันหรือ สอง วัน ผมจะได้เตรียมสถานที่ไว้ให้
ล่วงหน้าคือน่าจะเป็นอาทิตย์ได้ค่ะ
เป็นอาทิตย์
ได้ๆๆ
เป็นอาทิตย์ได้ค่ะได้จะต้องเป็นอาทิตย์
ไอ้ตรงนั้นน่ะแต่ผมขอไม่เกิน สอง วันเนี่ย ผม ผมเตรียมเตรียม
อืมอืม จ้ะ
ไม่ ไม่ ไม่
เพราะเข้าใจว่าที่บ้านคุณถาวรก็งานเยอะอยู่อะไรอ่ยู่ก็เลยเข้าใจ
ไม่ยาก ไม่ยาก ใชๆ ๆก็ก็ได้ ๆ ๆ
มาก
พื้นที่พื้นที่คุณถาวรก็
ค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
จำเป็น เพราะว่าพื้นที่คุณถาวรก็ต้อง
ใช่
ได้
ใช้เหมือนกัน
ใช่
ๆ ๆ ๆ ๆก็คือ
แล้วเกลือมันมันอยู่กับความชื้นไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยว
ครับผม ครับผม
นานไปก็
เพราะคุณถาวร
ได้ๆ
ไม่ดี
มันก็ต้องมีนะคือของคุณถาวรมันก็เป็น
เหล็ก
ได้
เป็นสถานที่ที่ของคุณก็ต้องทำงานของในส่วนของคุณมีการล้างมีการอะไรใช่ไหมเราก็เกรงใจอยู่แล้วอะ
ครับๆใช่ครับๆได้ๆๆได้ๆก็ยินดี
อืม
ก็ ก็อย่าง อย่างที่บอกอะ ได้ ขอให้บอก
สนับสนุนทุกอย่าง
ก็เออสนับสนุนทุกอย่าง
โอเค
ก็คืออยากให้เราร่วมมือกันเพราะว่าเราอะ
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมาก
อยากให้เดินหน้าไปด้วยกัน
อืม
แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาของ ของ อสม. เนี่ยไปคุยในที่ประชุมของชุมชน
อืม
แล้วก็ให้คณะกรรมการชุมชนได้รับรู้ว่า เออ ตอนเนี้ยเราก็มีทีมงาน อสม. เข้ามาช่วยในชุมชนด้วย
อืม
คือ คือมัน ใช่ไหม
แบ่งเบากัน
คือเออ แบ่งเบากันไป ก็ช่วยกันไปว่า
จริงๆใจ
คือ